เจริญพรทุกท่าน ทุกท่านเรียนรู้ชีวิตในแบบไหนเอ่ย ท่านเรียนรู้ชีวิต ผ่านประสบการณ์ตัวเองโดยตรง หรือผ่านคำแนะนำของผู้อื่น หรือใช้วิธีการ ลองผิดลองถูกเอาด้วยตนเอง หรือเป็นการ ไปสอบถาม ท่านผู้รู้ ไปปรึกษาคนที่มีปัญญา เราแต่ละคนก็มีวิธีการที่เรียนรู้แตกต่างกัน ใช่ไหมโยม บ่อยครั้งเนี่ย เราก็คิดว่าเราสอนใครสักคน บอกเขา เตือนเขา เขาก็น่าจะเชื่อน่าจะเห็นด้วย เข้าใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง ให้ดียิ่งขึ้น หรือในแบบที่เราแนะนำซึ่งจะสังเกตได้ว่าบ่อยครั้งมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ เราก็แนะเขา สอนเขาเตือนเขาบอกเขาอย่างดีแล้ว จากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มา แต่สุดท้ายเขาก็ทำในแบบที่เขาอยากจะทำ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เราจะเตือนคนแล้ว เขายังทำ ซ้ำเดิม เราเตือนคนติดเหล้า เขาก็ดูเหมือนจะฟัง แต่แล้ว เขาก็ทำตัวเหมือนเดิม คือกลับไปดื่มเหล้าเหมือนเดิม เราเตือนคน ติดการพนัน เขาอาจจะเถียงหรือบางคนไม่ได้เถียงนะ แต่ก็ยังทำตัวเหมือนเดิม เราเตือนคนที่ละเมิดศีล เขาอาจจะทำท่า ว่าฟัง ทำท่าว่าเชื่อเรา แต่สุดท้ายเขาก็กลับไปทำเหมือนเดิม เพราะเขายังไม่ได้เรียนรู้ความจริงที่ว่า สิ่งนั้นน่ะ มันไม่ดี สิ่งนั้นไม่มีโทษ เพราะเขาไม่ได้เห็นประจักษ์ด้วยตนเอง ซ้ำร้ายไปกว่านั้นเขาอาจจะเห็นแง่ดีของมันมากกว่าด้วยซ้ำไป เช่น การที่เขาได้ดื่มเหล้า มันเป็นความเพลิดเพลินสำหรับชีวิตของเขาใช่ไหม เขาไม่เห็นโทษภัยของมัน เขาอาจจะรู้สึกว่า อาการปวดหัวตอนเช้ามันก็ไม่เข้าท่านะ อาการเมาไม้หรือทำเรื่องแย่ๆพูดอะไรไม่แย่ๆลงไปมันอาจจะไม่เหมาะสมนะ แต่เขาก็พึงพอใจกับบรรยากาศในการดื่มในการกิน ในการเพลิดเพลินสนุกสนานในการอยู่กันในสังคมของเพื่อนฝูง เมื่อติดใจพอใจตรงนั้น คือเห็นคุณค่าของมันมากกว่าโทษ แน่นอนมันเลิกไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นคือการที่มีความเคยชินกับเรื่องนั้นๆพอไม่สบายใจหน่อย <coughs> ก็ดื่ม บางคน แม้สบายใจก็ดื่ม เพราะอำนาจของความเคยชิน อำนาจของการติดใจ อำนาจของ ความไม่รู้นะ ก็คือไม่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง คือไม่ได้เห็นโทษของมันจริงๆ ไม่ได้ตระหนักโทษของมันจริง บางคน ป่วยเจียนตาย จนหมอบอกให้เลิก ถึงเลิกได้ก็มี แต่บางคนเข้าใจชีวิต เขาอาจจะ ดื่มเหล้าแล้วประสบอุบัติเหตุ เจ็บไข้ได้ป่วย เขาเพิ่งคิดได้ว่า อ๋อ มันไม่ดี มันพลาด มันผิด มันไม่ควรทำ เขาก็เลิกก็มี หรือบางคนอาศัยความรักลูก รักครอบครัว เขาก็เลยละ พฤติกรรมเหล่านั้น นั่นคือการเรียนรู้แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนไม่ไปยุ่งเกี่ยวเลย เพราะอะไร เพราะเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ที่เราต้องเสียเงิน เสียเวลา เสียสุขภาพ ไปดื่มเหล้า คือจิตใจของเขาหรือความเข้าใจชีวิตเขา มันคนละระดับกับคนที่ไปดื่มเหล้าอ่ะ พวกที่ดื่มเหล้าเนี่ยยังไม่เข้าใจชีวิตใช่ไหม ยังมืดบอดอยู่ หรือมีความเข้าใจระดับหนึ่งแหละ แต่เป็นระดับที่แบบหยาบมากๆ ส่วนคนที่มีสติปัญญาที่ละเอียดลึกซึ้ง เขาก็จะมองเห็นโทษภัยของความชั่วได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นการที่ใครแต่ละคนจะตัดสินใจเลือกทำอะไรไม่ทำอะไร มันก็อยู่ที่ระดับสติปัญญาของเขา ระดับความเข้าใจชีวิตของเขา เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ควรแปลกใจถ้าเขา หรือใครบางคนในชีวิตเรา เขายังจมปลักอยู่กับ ความชั่ว ความไม่ดีต่างๆนั้น เพราะเขาไม่ตระหนักซึ้ง ในโทษของความชั่ว ในทางกลับกัน เขาไม่ได้ซาบซึ้งถึงความดี หรือผลของความดี ที่ควรทำ เช่น คนที่ไม่เคยรักษาศีลเลย ก็นึกไม่ออกว่าถ้ารักษาศีลแล้วมันดียังไง ไม่ฆ่าสัตว์มันดียังไง ไม่ลักทรัพย์มันดียังไง ไม่ประพฤติผิดในกามอ่ะ ไม่ทำในเรื่องนี้ดียังไง การไม่พูดคำหยาบ การพูดโกหก ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ มันดียังไง การไม่เสพสิ่งเสพติด มันดียังไง ชีวิตของเขาก็เลยจมอยู่กับเรื่องเหล่านี้ เพราะเขาเห็นความจำเป็น เห็นประโยชน์ของมัน เห็นคุณค่าของมัน เห็นเหตุผล แล้วก็มีข้ออ้างในการทำสิ่งนั้น แม้ เขาอาจจะไม่ได้ เถียงตรงๆ ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามในการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น แต่พฤติกรรมที่หมักหมมกับความชั่วเหล่านี้ มันแสดงให้เห็นว่า ไม่ได้เข้าใจจริงๆ ตามหลักการของท่านผู้รู้ ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ชีวิตของแต่ละคนไม่ได้เหมือนกัน เพราะพื้นฐาน ของการฝึกฝนอบรม นั้นต่างกันใช่ไหมโยม บางคนฝึกฝนอบรมมาดี เขาจึงมีศีลธรรม มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ยิ่งได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์พ่อแม่ ที่สอนเป็นแนะนำเป็น เขาก็พัฒนาตัวเองได้ โดยนี่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ ความชั่วร้ายทั้งหลายเลย อาตมาเคยเจอเด็กคนหนึ่งนะ อายุเพียงแค่7 ขวบ แต่เป็นเด็กที่ไม่เล่นสนุกสนาน เหมือนคนอื่นเลย เป็นเด็กที่ นิ่งๆ พูดจาเป็นเหตุเป็นผล เรียกว่าจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ก็ใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินใจ จะให้มาวิ่งเล่นเหมือนเด็กอายุ7 ขวบทั่วๆไป เขาไม่ทำ จิตใจค่อนข้างสงบเลย สติปัญญาดี จากที่ไปอบรมสามเณรภาคร้อน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนเนาะ เด็กคนนี้มาบวชเณรแค่7 วัน แล้วเขาจะสึกตามที่ตั้งใจจะสึก พระอาจารย์ทั้งหลายก็อยากจะให้เขา อยู่ต่อให้ครบตามโครงการที่ตั้งใจไว้ คือโครงการเรามีประมาณสัก20หรือ30วันเนี่ยทั้งเดือนเมษายนนั้น แต่เณรรูปเนี้ยตั้งใจบวชเพียงแค่7 วัน ทั้งที่อายุแค่7 ขวบนะ อาตมาก็มีโอกาสได้คุยกับเขา บอกเขาแนะนำเขาชักชวนเขา เณรเขาก็ฟังนิ่งๆ สุดท้ายเขาตัดสินใจว่าจะสึก อาตมาหวั่นไหวเลยตอนนั้นนะ เด็กที่ไหนอ่ะที่แบบกล้าสบตาผู้ใหญ่ ซึ่งตอนนั้นอาตมาน่าจะอายุ19 ปี เป็นเณรโตแล้ว เด็กอายุ7 ขวบฟังนิ่งๆแบบสงบ ไม่เถียง ไม่แย้งใดๆทั้งนั้น แต่ชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ บอกตั้งใจ7วันคือ7วันจบ แต่มาก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะเด็กแบบนี้ ภาพนั้นยังจำฝังใจ สุดท้ายเณรรูปนี้ก็สึกไปตามเวลาที่เขาตั้งใจไว้นั่นแหละ นั่นแสดงว่าเด็กคนนี้ต้องฝึกฝนอบรมสติปัญญามาดีทีเดียว แล้วเขาไม่ได้เป็นเฉพาะในช่วงบวชเณรภาคร้อนนะ เขาเป็นก่อนหน้านี้ เรียกว่า อายุยังน้อยสอนพ่อสอนแม่ได้แล้วด้วยซ้ำไป เพราะสติปัญญาเขาโตเกินวัย ส่วนเด็กที่อายุ10กว่าปี20ปีแล้วยังทำตัวเหมือนเด็กเล็กๆเนี่ย มันก็มีให้เห็นเยอะไปใช่ไหม เพราะเขายังไม่ตื่น บางคนแยกแยะไม่ออกด้วยซ้ำไปว่า อะไรถูกอะไรผิด นะเมื่อวานนี้มีโอกาสได้ไปสอนเด็กคนหนึ่ง แล้วเขาก็ เถียงก็แย้งก็พูดแทรกขณะที่มาสอนมากมายเลย แล้วก็ไปล้อเลียนเพื่อนขณะที่ อาตมาสอนอยู่ อาตมาก็ลงโทษเขา เบาๆนะไม่ได้แรงมาก ตีผมทำไม ผมผิดตรงไหน กลุ้มใจเลยโยม กลุ้มใจเลย คือแบบมองไม่เป็นน่ะว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอด10นาทีเนี่ย แกล้งเพื่อนล้อเพื่อนแซวพระ หรือกวน บรรยากาศในการเรียนอย่างเงี้ย พูดอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งบางทีก็ไม่เข้าเรื่อง ชวนเพื่อนหัวเราะ คนที่คิดไม่ได้แบบเนี้ยแยกแยะไม่ออกว่าถูกหรือผิด ไม่มีสติระลึกรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เพราะอะไร เพราะสติปัญญาไม่พอ เพราะฉะนั้น การจะเตือนคนแบบเนี้ยมันก็คงไม่ง่ายเนาะ แค่จะพูดแค่เหตุแค่ผล มันคงไม่เข้าใจ อาจจะต้องใช้กติกาใช้กฎเกณฑ์ หรือต้องมีการลงโทษกันบ้าง เพื่อให้ได้สำนึก เพราะคนบางคนกลัวการถูกลงโทษ แต่บางคนแค่ชี้แจงเหตุผลเขาก็เข้าใจ หรือบางคน ที่ดีกว่านั้นก็คือไม่ต้องชี้แจงเหตุผลนะ เพราะเขาหนักแน่นในเหตุผลอยู่แล้ว เพียงแค่บอกว่าตามกติกาแล้วเราจะทำอะไรไม่ทำอะไร เราควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไร เขาก็สามารถทำได้ตามนั้น บ่อยครั้งที่เรารู้สึกผิดหวังเพราะอะไร เพราะเราคาดหวังว่าคนในชีวิตของเรานั้นจะต้องเข้าใจในสิ่งที่เราพูด แต่ไม่เลย การที่เขาไม่เข้าใจน่ะก็เพราะว่าเขาเรียนรู้ชีวิตมาน้อย หรือเรียนรู้ ไม่เท่ากับที่เรารู้มา สมมติว่าเราเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมหรือเราอาจจะเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวนั้นๆมาแล้วรู้ซึ้งว่าถ้าทำแบบนี้ผลเสียมันเกิดขึ้นนะความวุ่นวายสับสนปัญหาเกิดขึ้นนะ แล้วก็บอกเขา ถ้าเขายังไม่เห็นด้วยตนเอง เขายังไม่เข้าใจมันด้วยตัวเองเขายังคงทำเหมือนเดิมนั่นแหละ คนที่ชอบนอนตื่นสายก็จะตื่นนอนตื่นสายเป็นประจำเหมือนเดิมนั่นแหละ คนที่ติดเล่นเกมก็ติดเล่นเกมเหมือนเดิมนั่นแหละ คนที่ติดเหล้าก็ติดเหล้าเหมือนเดิมคนเจ้าชู้ก็จะเจ้าชู้เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เมื่อไหร่เขาตระหนักด้วยตัวเองตอนนั้นแหละเขาถึงจะลุกขึ้นมาเพราะนั้นเราไม่ควรสอนแบบว่าต้องทำอะไรไม่ควรทำอะไรเราจะสอนได้นะแต่อย่าคาดหวังอะถ้าเราอยากสอนอย่าคาดหวังเขาจะเข้าใจและทำตามที่เราบอก เมื่อเขาตระหนักเขาเลิกเอง มีลูกศิษย์มาคนหนึ่งเขาเลิกเล่นเกมทั้งที่เล่นมาตั้งแต่เด็ก เขาเลิกตอนอายุ15ปีตอนม.3 เหตุผลที่เขาบอกคืออะไรครับ มันไร้สาระพระอาจารย์ไม่ได้ประโยชน์เลย เก็ตเลยเข้าใจเลย ส่วนอีกคนหนึ่งมีสามีมา 4-5 คนละ เลิกพฤติกรรม บ้าผู้ชายเลิกพฤติกรรมที่แบบแหลกเหลวไม่สนใจการทำมาหากิน ถามเขาว่าทำไม หนูโดนคนดูถูกเยอะค่ะ น้ำหน้าอย่างมึงอะไม่มีทางเจริญก้าวหน้าหรอกน้ำหน้าอย่างอื่นไม่มีทางแบบดีขึ้นมาได้หรอก โดนดูถูกก็เลยฮึดสู้ เลิกพฤติกรรมแย่ๆเหล่านั้น กลับไปเรียนหนังสือ จากที่ไม่จบป.6 อ่ะ ไปเรียนหนังสือจนจบม.6 กลับมาทำมาหากิน เลิกพฤติกรรมแย่ๆต่างๆเพราะคำดูถูก คือไม่มีใครเอาเขาแล้วอ่ะ ไม่มีใครคบค้าคนดีๆเขา ตัดหางปล่อยวัดหมดแล้วอ่ะ เห็นไหมพอคนคนนี้เนี่ยตระหนักความจริงว่า ผลของความชั่วที่ตัวเองทำมันร้ายกาจแค่ไหนเขาเลิกเอง อาตมาสอนเขาตอนเป็นเด็กเขาไม่ฟัง เขาทำเหมือนฟังนะตอนอยู่ป.5 ป.6 อ่ะเตือนแล้วเตือนเล่าเรื่องผู้ชาย สุดท้ายก็หนีตามผู้ชายแล้วก็เรียนไม่จบป.6 ตอนนี้อายุ31ปีแล้ว เพิ่งคิดได้ตอนอายุ20กว่าหลังจากผ่านผู้ชายมาหลายคน ที่แต่งงานเป็นตัวเป็นตนก็4คนนะ ที่ไม่ได้แต่งงานอีกเยอะเลย นะไม่รู้เท่าไหร่ นะไม่เอ่ยชื่อเขานะ พอเขาคิดได้ชีวิตเขาเปลี่ยนไป วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้เนาะ คนแต่ละคน เรียนรู้ไม่ได้เหมือนกันนะบางคนต้องเจ็บเจ็บเจ็บเขาถึงได้รู้ว่าอ๋อมันไม่ดีเป็นอย่างนี้เอง เขาก็เลิกเองได้ แต่บางคนไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เราก็ต้องเลือกวิธีการ สอนคนในแบบที่แตกต่างกัน อย่าสอนคนหลายๆคน ที่มีพื้นเพแตกต่างกัน ด้วยคำสอนหรือวิธีการแบบเดียวกัน เจริญพร